มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้ว
ว้ายมาแล้วค่ะ เปิดด้วย opening ปะ ว้าย
มาแล้วมาแล้ว
มีอุ้ยมีอันนั้นโชว์
เนี่ยอยู่
มี opening ว้า
ว้า ยแรงมากเนเธอร์แลนด์คุยเนเธอร์แลนด์สวยมากความอลังการเนาะ
ทิฟฟานี่อยู่แล้ว ก็ไปสู่โรงละคร
เพราะว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อาเพีย
เลิศอ้าวถึงที่แล้ว
อีดอกอุ้ยชุดสวยมาก
มีปีกอีกเหรออะไรอีกอะ
สลิง
สลิงจังไดเนาะอุ้ยดึงดึงดึงโอ้
ว้าย
เล่นใหญ่มากเออเล่นใหญ่มาก
ไ
คอสตูมสวย
เลิศมาก
เฮ้ยเป็นสีธงชาติหรือเปล่าแต่ละประเทศใช่ไหมหรือว่ามันเป็นสีของมันเองเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อเป็นสีของมันเอง
สนุกมากอ่า
เออแต่แนะนำตัว
เลิศก่อนปิดเมาส์
ว้ายบราซิลบราซิลก็ได้อยู่นะ
ฉันบอกอยู่ว่าบราซิลเป็นม้ามืด
อันนี้จดจดอะไรจดก่อน
บราซิลคือม้ามืดพร้อมปาดแล้วคืนนี้สวยมาก fierce เกิน
เคาะไหมให้เข้า top สิบไหม
ดูแล้ว
Cambodia
Cambodia เนี้ยคนอื่นอย่าพลาด Cambodia รอปาด
อืม
หล่อมาก
ลาวฉันว่าเข้าเข้า top สิบแต่ก็ห้าไม่แน่ใจอยู่ตอนนี้
ฉันอยากให้นางเข้าห้ามาก
<laughs> เลิศจริตเลิศมาก
ฉันอยากให้นางเข้าห้ามาก
เคาะฉันเคาะเลยฟิลิปปินส์
แม่เปียมาทำไม
ว้า ย
แม่เปียสวัสดีค่ะ
มีคนบอกว่านางเหมือนแม่เปียเคาะเลยนะคะ
เปียกับเซเลเต้
อ้าวเธอเคาะเลย
เท่านั้น
ปัวโตปัวโต
ปัวโต top สิบ Miss Universe ปัวโตริโก
เข้าไทยแลนด์สรุดาปัญญาคงฉันว่ายังไงก็เข้า top สิบ
เลิศ
เคาะเคาะเอาเลยเคาะเลย
เอก The Egg อ่า
เออหมุนเอ
อ่า
อยัง ง่ายอ่าอุ้ยยิ้มสวยควีนอยู่นะเวียดนาม
ว้าย
เวียดนามเข้า
ฟาร่าสวยมากอย่าเปลี่ยนนะ
เข้า top ห้า เข้า top สิบไปก่อน top ห้าน่าจะเข้า ปาหน้าสวยเคาะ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 
ฟาร่าสวยอย่าเปลี่ยนทรงอื่นเพราะเห็นมวยไปแล้วอยากเห็นฟาร่า
ว้าย ใครแล้วลืมชื่อแล้วแต่หล่อมากเลยชื่อซันซันใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่แบบ
นางชื่อซันสาวว่าถ้าจำไม่ผิด
ดูดิอ๋อลุกเออ
รู้อ๋อปลายมัน ชุดประจำชาตินะคะ
ไว้
เวียดนาม ยู เอส เอ เวียดนาม ยู เอส เอ เวียดนาม ยู เอส เอ ฟิลิปปินส์
ทำไมไม่ได้ ยู เอส เอ
แต่นางก็สวยเหมือนกันไง
แต่เวียดนามมันก็สวย
อ้า จากเด็กจากเด็กเลี้ยงควายสู่การเป็นกระเทยที่สวยงาม
กระเทยน้อยของแม่
อ้าวสวยมาก
โอ้
แคมโบ
สวยอีดอกทอง
แคมโบไว้ แคมโบรอปาดแค่นี้แหละ
ฉันบอกอยู่ว่าแคมโบกับบราซิลอะรอเลยอย่าใครพลาดเด็ดขาด
สวยมาก อย่าเสียงดัง
โอม
สวยมาก ชุดสวยมากแล้วความที่อันนี้มันห่อมันเหมือนดอกกุหลาบเลยอะ
สวยมาก
สวยมาก
สวยชิบหาย สวยมาก
สวยมากพูดคำอื่นไม่ออกแล้วตอนนี้สวยอย่างเดียวสวยสวย
เหมือนฟ้าใสอะ
โพลมเข้าเตรียมปาดโพลมเตรียมปาด
ไม่ปาดอะห้าโคลอมห้าแน่
เข้าไปเลย ต้องมีอะไรแน่ คาดหวังค่ะวาย
เหมือนนกยลดา
react แรงเกิน react ตอนไหนว่าอุ้ยอีนี่เลิศกว่าอนุพกกำไรอีนี่พดเครื่องเพชรมาเลยค่ะ
วาย
เหมือนนกยลดา
วายที่วายวายที่แปลว่าวายตกใจอ่ะ
เหมือนนกยลดามาก
เนี่ยชุดนกจริง
ละ
เนี่ยชุดนกจริง
อันนี้เหมือนกว่า อันนี้เหมือนกว่า
แต่ฉันชอบหางมาเลิศ
อุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
ถ้าทำมวยนะ เหมือนเลย
หางมาเลิศ
อุ้ยเธอเหมือนมาก
ทำไมไม่ทำมวยคะ
หางมาเลิศฉันชอบฉันชอบหางมา
ทำไมไม่ทำมวยคะ
ยาถึงตูดนี่แหละ ผมยาถึงตูดของจริงซอฟต์พาวเวอร์กระเทย ผมยาถึงตูดเท่านั้น
ไม่ก็
ใช่ฟิลิปเอาเปรู
ว้าย
แบบปลามากแต่ชุดสวยมาก
ใจเย็นๆโฟใจเย็นๆเคาะเร็วเตรียมเคาะ ว้ายสวยมาก สวยมากอุ้ยได้ตรงสวยมากชุดสวยทุกอย่างสวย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 ไปเลยอ่ะ
สวยมาก สวยมาก ส่วนเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยชอบคนใส่ถุงมือแต่อีดอก
นางใส่แล้วสวย
สวยมาก
สวยมาก
แต่นี่ติดนิดนึงชุดแววแต่ถุงมือไม่แวว
ไม่มันจะแบบมีแบบอะไรกิมมิกอะไรไง
ไม่ได้ แนะนำรอบต่อไปให้ถอดถุงมือ
เออดีจะได้ดูแบบ
มันจะแบบ
แบบดูอะไรใหม่ๆบ้างเอออุ้ยโพสสวยมากเปียโรนโซ
ใหม่ๆ เหมือนเออเหมือนไม่เปียช็อตนี้
เออ ไทยแลนด์อ่า นางชื่ออะไรนะปีใหม่
คนนี้ด้วยค่ะ
นะคะ
จ้าเราขอเลขบัญชีห้น่อย
โอ
ศูนย์เก้าสาม
ไทยแฟร์อยู่นะ
โอเค
ไทยแลนด์ชุมัน
ฝืน ไป สวยมาก
สวยมากสุมันยูเอสเอสวยมาก สวยมาก
เราอย่าดีอาจไปเปรียบเทียบกับกระเทย ยู เอส เอ เพราะกระเทย ยู เอส เอ สวยมาก
สวยมาก
ไม่ใช่ชุดเดิมใช่ปะไม่ใช่
อืมอืมอืม
แต่แอบคล้าย
นางสวยมากเลยอ่ะ
แต่สวยมาก
กระเทยไทยที่สวยที่สุดคือ
เออแต่เดินสวยนะ ในเวลาทานยาค่ะคุณ
ฉันชอบรองเท้า
เออนางไม่
จิกหัวแหลมมาเลย
ไม่ใส่ส้นตึกนะคะ
นางสูงเท่าไหร่แล้วดูด้วย
ใส่อีกอยากเห็นคนสูงสูง เออ
เฟยถึงซานมาแล้วมาแล้ว
เปิดถึงซานเปิดถึงซาน
เฮ้ยดอกโค้ดรอรับ
หวานมาก ว้าว อุ้ยมาแบบ feel แบบลอยมาเหมือนขนนกเลยแบบ
สวยมากฉ่ำมาก
หวานมากสวยมาก
วายนี่แหละรอยของจริงไม่ใช่หอ
เคาะเคาะไหม
ยังไงก็มง
เคาะไม่เชื่อมัน
เพราะ
แล้วมงกุฎเข้ากับนางมาก
<laughs> นางไม่ได้เหาะนะ
แล้วความเลิศคืออะไรรู้ปะ นางไม่ได้สูงมากแต่ไม่จิกส้นตึก <laughs> ด้วยความเป็นเวียดนาม
เลิศ
ด้วยความเป็นเวียดนามสวยหวานอยู่แล้วไม่จิกส้นตึก
นางสวยอ่ะเห็นไหมผมไม่เปลี่ยนที่โฟมบอก เออ เอาตกใจไหมตกใจไหมตก
ได้ช็อตแล้ว
ตกใจไหมหนึ่งสองสามว้าว
react เท่านั้นพี่ดามันคือความจริง
ไม่เห็นไงนึกว่ามันหมดแล้วก็เลย
ฉันเห็นแล้วนางจับผ้าอยู่
เมื่อกี้นางหมุนอ่ะ
สวยมาก
สวยมาก เวียดนาม ยู เอส เอ ว้ายแรงมากเลิศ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 แรงมากว้ายแรงมากเลิศมากเลยนางได้ fast track รอบ prelim fast track จากอะไรนะ
เลือดสุดในรอบ prelim ว้าย เหมือน เอ็ม ยู
สวยมากเลย
เข้ารอบแล้วก็ ไอ้นั้น
โซเชียล
โหวตไหมอะ
ว้ายเลิศ
จับมือไปเลยสองคนคนอื่นมันต้องเข้ารอบแล้วเขาจับมือกันไปแล้ว
แม่ไปยืนจับมือกันเลยยืนจับมือกันเลย
เขาไปจับมือกันแล้วคนอื่นมันต้องเข้ารอบแล้ว
โอ้ยสะดุดสะดุดสะดุดนางสะดุด
ว้ายสะดุดมง มงแน่
คนสะดุดจะ
มง
คนตำนานที่ปานะคะคือใครสะดุดอะจะมง
เสื้อไทยแลนด์หกล้มเลย
บนเวทีเนี้ย ว้ายเลิศมาก
ว้าย
ไม่กอดมาก
เอลซ่านำพาวเวอร์
ชื่อมันมาจากไม่รู้
ว้าว
ฟิลิปปินส์
ว้ายเห็นไหม
อีดอก
ว้าย
อีดอกท็อปสิบปโตนำพา
แรงมากมาได้ไหม จับมือเลยจับมือจับมือ
ว้าย
ลาวเข้าแล้ว
ลาว เลิศ
ในที่สุดลาวลาวจะร้องแล้ว
ร้องไห้ ไม่จ่า
ว้ายเห็นไหมบอกแล้วเข้าบอกแล้วเข้า
เวเนจริตนำพามากอ่ะ
เวเนียเวนีวะเวเนียเป็นประเทศที่ส่งนางงามและจริตอะไม่ไม่ตายเลยนะ ไม่
ว้ายบราซิลยืนแบบ
ว้ายบราซิลเห็นไหมเหมือนที่เธอบอกบราซิลปาดบราซิลเตรียมปาด
บอกแล้วบราซิลคือมามืดเนี่ยยืนแบบ
นั่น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 
หน้าเหมือนใครรู้ปะเคนเดลเจนเนอร์
แรงมาก
หน้าเหมือนเคนเดลมาก
เราพูดในนี้จะ ว้ายแรงมาก ตำนานพกเครื่องเพชรมาเอง
ตำนานเพราะเครื่องเพชรมาเอง
เลิศ มาแล้วมาแล้ว
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ไม่เข้า
ลุกขอดีๆค่ะลุกขอดีๆ
โดนทัวร์ลง
คนลมคนลมฟิลิปปินส์ ว้ายแรงมาก
ฟิลิปปินส์กับโคลอม โคลอม
โคลอมเพลง
โคลอม
อุ้ยมันชุดไอ้นั้นนะเหมือนดอกชบาเหมือนดอกชบาสีแดงโฟมันเตอร์เชียคนนี้ไปเลย
โคลอมเบียเข้าแล้ว ถอดไอ้นั้นเลยถอดถ้าเป็นชั้นนั้นรอบต่อไปถอดเครป
เหยียบเขาไว้เขา ถอดเออเขาถอดแต่เย็นๆสวยมาก
รอบต่อไปถอดเครปเลยแล้วสวยมาก ถอดเครปเปลี่ยนสีลิป
ว้าว
ไทยแลนด์ปั๊บเหรอ
ยังมีอีกไหมมีอีกมีอีก
หมดแล้ว
ยังอีก
หมดแล้ว
ยังอีก ว้ายไทยแลนด์เข้า ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้ารอบด้วยนะคะ คนที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะ
ไปตึงซานเวียดนาม
เดี๋ยวจะ ยู เอส เอ
อ่า
สวยอะนางวันนี้สวยมากวันนี้สวยที่สุด
แคนโบเดียนี่แคนโบเดียได้แบบอลังมาก
โคลอมโคลอมเบียเมื่อกี้
อ๋อโคลอม อ๋อแคนโบเดียตุบแล้ว โอเค I'm sorry
Japan อุ้ยเมื่อกี้โดนลากเท้าเลยนะ Japan อะ
ดูว่าไทยจะ
เปียคือแบบเปียคือไม่ใช่เปียสิ
เรา ไม่ใช่เปียหางม้าคือแบบ
หางม้าแบบ
หางม้าหางม้าจริงๆอ่ะว้ายกระโดดขึ้นลัด
เออเอออาร์คมาก
ชอบจริตมาก
หางม้าแบบหางม้าตะโกนอะเพลง อุ้ยมันชุดไอ้นั้นนะ
โคลอมเบียเข้าแล้ว
ว้าย ว้าย ยังมีอีกไหมมีอีกมีอีก ว้ายไทยแลนด์เข้า ว้ายเลิศ
ตึงซานเวียดนาม
Catalina Marcelo.
Vietnam
Here being winner, it has been my pleasure and honor to represent Miss International Queen all over the world. When I first took the stage one year ago,
Ladies and gentlemen, and here comes the
ว้าว
Mian Tuang San.
ว่านางใหญ่ที่สุด
ว้า
Peru, Catalina Masano.
ว
And this means that the first runner-up is Miss Thailand, Saruda Panyakam.
Miss International Queen twenty twenty-four will receive five.
Trophy, sash, gift voucher from Pratunam Polyclinic by Doctor Tep Wet Visit, and a gift voucher from One Siri Hospital.
And right after this, Miss International by Doctor Tep Visit and gift voucher from Wanasiri Hospital.